ยังไม่เบิ้บงปะอันอยู่ทางนอกกับมี่ทางในกับมี่สบ,บายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะคะ่ะบอกว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเขา้าชูชองมินตาสาวลาวรักต่างไว้นะคะตาสิผาพี่น้องมาเบิง้งสองไม่ลูกนะะี่เนาะเพิ่นมาอ่ะนอนพักอยู่บ้านนี่เพิ่นซิเมือ่อใช่หะเนาะ,ะมาแต่เมื่อวานนี่มาจากบุริลัมะะ์เนาะ เพิ่นมาน,นอนพักเมือนอี้เพิ่นนึงเดี๋ยวจกน่อยบายโมกับสิไปทรงเพิ่นเนาะซึ่งเพิ่นอยูบอ่บขคสเนาะจ้ะเอ๋เอาอะไรเดียวเสียวเรียหมดมแล้วสบายดีเด้อ อีลาน้อยเหตุยังเฮ้นโทรศัพท์บอกอีอันกัดปากคือลูกกัน่ตาเลยแหละเฮ้ยกัดปากคือกันนอนเวลานอนกันกัดปากตอนนี้เป็นสาวยังกัดปากอยู่กระเป๋าเป้ใงญ่นนะเอาไปได้อยู่บ่กระเป๋าใงญ่ๆไว้อยู่บ่เวลาึืนรถนะนะ แหงเลยตีเสื้อนะอ่คคอยแ่าือคือบอตาก,ก่อนน่ะนมันยังดนอยู่ดิถ้าไปบายโมงนะหรือว่าที่ไปเรียนเส้นทางไปานเส้นทาไปสน้สานไ,ไ,ไ, <c oughs> ไถานีขี่ีรถไฟบ่หรือว่าคี่รถเมย ละเ,เม่แม่ไกลใกล,ใกล,เล้เนานะอืมือเช้าบ่อซักพร้อมกันเลยมอเช่าซมอือเช้าอฟันดีบอมื่อคืนนี่ยอยากเขา้าตื้นมาซันฮะว่นอยากเข้าตืมาซันตีสองจะได้กินน้ำนี้สา สั้นจนเพือแตกเต็ม้าเลยเวลาอยากขอาอ้ออันนี้ม่ยังนี้กระเป๋า้ใดนี่กรเอาแลวบ่นี่ทิมลวบอรยออีโทรหาอีเมลเลยเอาไป้ทิมได้ขาดแล้วเขาดแล้วเมยนี่แหละนดึงดึงไปแลวนีขาดแล้วยากไหยากไดีไอ้คทายไม่ใชอืม ไปบ่ายโมงไปนอนอยู่เวียงจันทร์คืนหนึ่งแล้วก็ไปขี่รถไฟหลวงพระบางเวียงจันทร์หลวงพระบางมาทรงสองไม่รูเพน,นังอยู่ทั้งนอกยานวิ่นหัวเนี่ยพนวดวิ่นรถพนวิ่นรถพน,น,นข,ขี่รถบ่คอยได้ปันใดเนาะสองไม่ลูขี่<อ>ได้อยู่แต่ว่าหมักรถมีหนาตางอมักรถมีหนาตาัง เพิ่นจะกลับไปเวียงจันนอนขึ้นหนึ่งนอนกับเอรยภัยเนาะเอรยภัยเพิ่นอยู่เวียงจันท์เพิ่นมาแต่อันนี้มือวานเพิ่นเดินทางมาแต่บุรีรัมย์นะสองเมนูเพิ่งมีอีหลานมันเต้นตึกตักตึกดกกักอยู่ทางหลังอดีขอบมันมีอันขอบข้างรถกระบะก็เลยได้จับยืนเบิ่งเันเบิ่งมีเออรับ อันนี้มาไกลจะห่อนอันคนรงละ่ะอันนี้เป็นตลาดนาอหมอกนี่เนาะตลาดไทยอีสานตลาดไทยอีสานคนป๊อกลายลายแถวนี้เึ <c oughs> ืองทองฝาคนชิลงมาอีกแล้วนี่ทองฝามืด วันนี่วันเสาร์นี่รถขึ้นหลายเทนอนาะวันเสาร์วันเสาร์แลวก็ช่วงเที่ยงพร้อมช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงสิบสองนาทีเอ้ยผมนม่สิบหกนาทีาถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยแห้งหลายาช่วงเที่ยงช่วงปลายม้งเนี่ยอ,อยู่แถวเส้นทันเนี่ยมันจะรถเด็ดโอ้ันจะมาเที่ยวเล่นเส้นท,นทันนสาทิตย์เ,ยเ,เนนกือบเกือบทุกเสาร์อาทิตย์หนละอ,อันนี้เสน้นทันเขาว่นนี่ ตรงข้างหนาไฟแดงนี่เนีย่ยโอ้มอตเตอร์ไซค์จอดอยู่ริมทางบ้างหลายๆแต่เี่เส้นทันเส้นทันเลี้ยวไปนี่แต่ว่าถ้าเลี้ยวไปท้างนี้อาอไปเดงรถคันนี้มาเลี้ยวปดบราก็อจะเลี้ยวไปท้างนี้นะบวกกับซอยแยกของมอง7ทางนี้เขาจะเอาคล้ายเสือ้อผ้าหนาเส้นทันหนาเส้นทัน มึงลดแลนพี่น้องลดหลายแห้มึงรดแลนต้อด่ากันไปบ้านี้จอดมนงมึงม<น>ึงรดจอดแย่งกันจอดแย่งกันท่ามึงจอดแมนตอนนี้นายแย่งกันจอดแหละบ้านี้อาวไฟเขียวแล้วเข้าก็ไปบ้านี้ไฟเขียวแล้วเราก็ไปผู้ใดก็อยากไป ผู้ใดก็อยากไปแย่งกันไปบัดนี่เอา้านี่แถวนี้ก็รถกัหลลยสองแถวก็มาจอดอยู่อ้อารถสองแถวเบอร์สิบหา้าอันนั้นรถทัวร์มาแต่ลาดจะสีมา,มา,มานครแก่นอุดรมาแต่กรุงเทพพุ่นละนี่อันนี้ค่ะเจ้าค็มาถึงเขาก็ไมานั่งคายุพี่เบิง้งอันนี้ไปขอนแก่น มอเตาาอ,อร์ไซค์วินบขสวินมอเตาาอ,อร์ไซค์บขสแห่งที่หนึ่งเบิ้งงหมคนไล่เขาไปไซคับไปไซคับบา้งแต่ผูคาเป็นลูกค้าจนย่านพูดนะเขา <c oughs> รถอะไรเวียงจันทร์วัดเขายังมันยังเหลือลเวลาเลยรถเวียงจันทร์มันจะเข่าล็อกนี่ว่างๆนี่เนาะอ้าวรงมี้มึงจอดอจังจะแต่นอเอาบ่นี่ <c oughs> อันนี้ได้ยังบอจอดชั่วคาวชั่วคาวเนอะเรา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 จะเราจอดชั่วคาวแป๊บหนึ่งอ่ะไปบอกน้องลงมาหอดผีละลงหล่นละ<อ>ฮะเชียร์ยังบุธนันเนี่รถเมย์มากเลยดิรถเมย์เวี่งจันนะ สวัสดีค่ะคนสวยเดี๋ยวเราไปช่วยปีกก่อนไปป้าแล้วเนาะบัานีย่างไปเบิ้งปะอันอยู่ทางนอกกับมี่ทางในกับมี่<ด>มลัวพ่อใหญ่สามีปิดไม่หรือบ่ปิดเนาะทุกคนน่าสงเนสารบ้านอนคน นี่รถโ,โดยสารดอนทนันะีคนครหลวงยงจันนะอ่นท่านนไคร้คนไรเหรอรถจะออกบ่ายโมงน่าจะไปซื้อปีไปข้างในซื้ื่อเต๋วข้างในือปีท่ไนออคนเปลี่ยนแล้วพ่นเปนเลีปป่ยนมาห้องสีชมพูห้องรับผูด้โดยสาร แม่นอันนี้นี่บอกเฟยนี่ห้องสีชมพูนี่อั้นนะซื้อตัวแล้วเนะะาะเท่าไหร่8ปดสิบห้าบาทสิบห้าบาทบอกอ๋อแม่คุณราคาตัวคุณรคาคาแาปดสิบหา้าบาทเออไปซื้อไมไฟ คนหลายครับทุกคนตอนนี้เวลาเที่ยงเที่ยงครึ่งเที่ยงยี Shooting ่ส so, ิบสามนาทีเนาะเชื fire, affe, or, or uh ่อมไวไฟไวไฟเบอร์น uh, ี่แหละตามเบอร์นี่แหละเออเชื่อมเองแม่นบอกไวไฟอันเจ้าแม่นอ่าน็ตเชื่อมไวไฟเติมเน็ต

คิเป็นเงนเลออืมอืมแต่เปอร์เซ็นต์เนาะอ่าค่าตัวคืนละค่าแปดสิบห้าบาทแต่แต่ก่อนแปดสิบาทเนาะแต่ว่าอันอนี้ละเนาะจะนั่งตักนั่งตักแม่นั่งตักแม่ก็เลยบ่ได้เอ่อไ่ได้สื่อเนาะถ้าว่าตามที่นั่งก็ต้องได้สื่อเนาะสื่อตัวเนาะ บาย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 เดอบายบายเออเออโอเคเดินทางปลอดภัยเด้อบายแล้วเมื่อสยะเมื่อเวียงจันทร์ก่อนมื้ออื่นจังเดินทางต่อเนาะบึงเวลานี้คนหลายเต็มบิดอุดรสกลไปตามเวลา แมนไปตามเวลารถนี่จะออกตามเวลาเข้าตามเวลาแมนเข้าตามเวลาออกตามเวลาบอมแมนว่าเล่นตามผมเพื่อใจอยากไป่อยก็ไปอยากไปฮอดย่ำไหนก็ได้บอมแมนเนี้ยรถประเทศไทยตามเวลาแหละเพื่อนจะเล่นตามเวลาออกตามเวลาด้วยความปวดภัยของผู้โดยสารก็คือวิ่งเขาให้วิ่งซ้ำนี่แหละ เวลาเที่ยงแห้งค่ะแห้งแห้งข้นลายข้นกับไปเที่ยวห่างอันนั้นอันนี้อันนี้ตึกนั่นก็คือเป็นตึกถ้าไปเบิ่งที่จอดรถใต้ดินว่ามีเพิ่งจอดช่องว่าปกติจะไม่ค่อยมีเวลาเที่ยงเวลาเที่ยงนี่มันเป็นรถลายเนาะ อ๋ออนันรถสามล้อเป็นซีซงพูบารถสองแถวเบสซี่เบสซี่สิบซีเบสี 40, 40. ่สเนานะสิจะเรียนพาเรียนมาจอดอยู่หน้าเส้นทันเลยอุดรนนทสมบูรณ์นนสมบูรณ์เลยพูดทั้งอันนี้ตู้นี่เป็นรถ รถตู้เด้เนาะซื้อปีปีรถตู้เนาะคนบางละลายเนี่ยอ่าบลูก็นบ้าบันใจรถตู้นั่นน่ะอาจจะเป็นรถตู้เขาห้องใต้ดินบ่ะตัวนี้เป็นอาคารจอดรถของเซนทันนะครับอาคารจอดรถห้าชั้นหาอ่าทั้งบิดมีหาสั้นแต่ว่าสั้นจอดรถนี่สิบสั้น เพราะว่าเครื่องสั่นก็จอดไดู้สำหรับคลิปนี้กะคงเอาไวสา้สำนีกันเนาะเจอกันคลิปหนาไปหาเบืงที่จอดรถก่นอนหามองที่จอดรถก่อนบอจังคอยมาผิดคลิปเนาะน,นี่เป็นทางเขาทางลุ่ง ลง,นนลงใต้ดินเนาะลงใต้ดินจอดรถชั้นใต้ดินจอดรถชั้นใต้ดินที่จอดรถอันนี้เป็นอ่าสันลางของโรงแรมเจริญสีแก่นรอยัลอันนี้จะโรงแรมนี่จะมีอยูสิบสันอ,อันนี้น่ะอ่านี่เป็นรถโรงแรมที่มาเซาจ,จอดบ่า ไอ้แขกซุ้มแขกมากพักโรงแรมเต็มคือกัน,นออกันต่อรถซุ้มนี่ก็แม่ซุ้มนี่ไปหางก็ได้แต่ว่าชนมากก็จะเป็นทีมาพากักอยู่โรงแรม,อ,มอันนี้จะเป็นบันไดใต้ดินของหางฟังโลกอนสันทีมีแพงเล็กคือเป็นรถ ของโรงแรมที่เจ้ามากจองจองที่มาจองที่ไว้แะม่เขาจะเลี้ยวถ้าว่าเขาไปทั้งในเนี่ยถ้าบเบิรงเวลาจอดได้ชั่วโมงครึ่งแมนถ้าบเบิรงเวลาเนี่ยเดี๋ยวมันเกินเวลานึงนาทีก็นหนึ่นาทีก็ห้าสิบบาทอันนี้เครึ่องเป็นครึ่งเครื่องท่างของชันหลอดหลอดน่ยจะมีอยู่สาม ช่องจราจรอันนี้เขาจะเดี่ยวคว้าไปจอดท่าที่จอดบรรว่ามันได้ที่จอดบอเนาะรน่นไปน้ำกันนี่ละมีกัมันจะมือเงี้ยมีกับว้นออกตัวรถคันนี้รถคันนี้ออกมาจากช่องจอดเขาจะออกไปอ๋อ ที่รถจอดก็คือรถจอดน้ารถขารถจอดมีมีขั้นที่จะเข่า่องจอดมีขั้นที่จะเข่า่องจอดขั้นนี้ก็ต้องจอดห่างข้าวตรงรลในที่สุดเข้ากมาจอดตรงนี้แลวมาจอดคว้างนานะครับคว้างนาน้าอ่าก็คือว่าน้อยนิดนะครับคนที่ว่า่ครยเข้ามาจอดในห่างในที่จอดรถรถเป็นแบบนี้นะครับถ้าจอดขวางหน้าก็คือสามารถจอดได้ครับ แต่ทั่วไปคนจะนิยมชินนะครับในการดึงเบรกมือหรือว่าอยังไหวนะตาถ้าเราจะจอดแบบนี้ไม่ต้องใส่เบรกมือไม่ต้องใส่เกียร์ก็คือให้ให้สามารถเข็นได้เข็นนได้ะครับคือคือรถสามารถเข็นเดินหน้าถอยหลังได้เพื่อว่าขั้นที่อยู่ข้างในออกพ้าเจ้าก็จะเข็นไปท้างหนาเข็นไปทั้งหนาหรือทา้งหลังเพื่อว่าจะ ห<ม>าที่ช่องออกได้นะครับเอาไวส้สำนมกกันเอาไวส้สำนึกกันเนาะคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าพอกันคลิปใหม่ด้วยเ<อ>ดียด๋วยวไป,ไปวยไป่างหางน้ำกันครับ